สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสารคดีเล็กๆ กับเรื่องราวของนกน้อยตัวเล็กๆ ที่ มี ขน และมีสี ขาวแซม สีดำสีน้ำตาล ชอบส่งเสียงเจี้ยวจ้าวในตอนกลางวัน แล้วก็ส่งเสียงร้องน่าฟังเสียงไพเราะสะหูนะคะ ถึงช่วงเวลาฤดูกาลที่แม่นกจะวางไข่แม่นกก็จะเริ่ม ไปหาคาบ ใบไม้ ชิ้นเล็กๆมาทำรังหลังจากทำรังเสร็จ ไม่นานแม่นกก็จะตกไข่ บางตัวก็จะตกไข่ 4-5 ฟองนะคะบางตัว ก็จะ มีไข่แค่2ฟอง ในช่วงที่ตกไข่แม่นกก็จะออกไปหากินในตอนกลางวัน พอถึงตอนกลางคืนแม่นกก็จะมากกไข่ หลังจาก ตกไข่แล้วไม่นาน แม่นกก็จะ ฟักไข่ ในเรื่องราวนี้ก็จะมีรังนก2รังนะคะรังหนึ่ง มีไข่นก2ฟองอีกรังหนึ่งมีไข่นก4ฟอง หลังจาก ฟัก ลูกนกออกมาเป็นตัวแล้วตอนกลางวันแม่นกก็จะออกไปหาเหยื่อหาอาหารนะคะลูกนกอยู่ในรังยังไม่ลืมตาเลยนะคะ เขาก็จะอาศัยว่ามี เสียงเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนไหว ของ กิ่งไม้และสิ่งที่อยู่รอบๆข้างเขาก็จะ อ้าปากเพื่อรับ เหยื่อรับอาหารที่แม่หามา ให้นะคะแม่เมื่อได้อาหารมาถึงรังถึงลูกแล้วแม่ก็จะส่งอาหารเข้าไป ป้อนลูกในปากเลยนะคะ หลังจากที่ลูกนกฟักออกมาเป็นตัวแล้ว 1-2 สัปดาห์ลูกนกก็ลืมตาแต่ว่า ในช่วงที่ลืมตายังไม่แข็งแรงยังไม่มีปีก ลูกนกก็จะรอ เหยื่อรออาหารจากแม่ เหมือนเช่นเคยนะคะแม่ก็จะคอยหาอาหารมาป้อนให้ลูก พอตกกลางคืนแม่นก ก็จะมากกลูก หลังจาก 2-3 สัปดาห์ผ่านไปลูกนกเริ่มมีปีกมีขนแล้วแม่นกพ่อนกนะคะก็จะ เริ่มพาลูกออกไปฝึกบินออกไปหัดบินนะคะ อันนี้ก็คือ แม่นกพาลูกนกขึ้นมาอยู่บนกิ่งไม้สูง เริ่มต้นจากแม่นกพ่อนกพาลูกไปอยู่ ตามกิ่งไม้ต่ำๆแล้วก็จะค่อยๆพาลูก ฝึกขึ้นมาบินขึ้นมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้สูงขึ้นนะคะ ดูแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะคะ จากสัตว์ ที่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารภาษากันยังไงนะคะ แต่ว่าพ่อนกและแม่นกเขาจะช่วยกันนะคะ ดูแลลูกในช่วงที่พาลูกไปฝึก บินไปหัดบินนะคะ ก็ลูกนกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะรอ รับอาหารจากแม่ ซึ่งรังนี้นะคะ อันที่จริงมีไข่2ฟอง และตอนแรกมีลูกนก2ตัว แต่ตอนนี้หายไปไหนแล้วนะ1ตัว ทำไมเหลืออยู่1ตัว ก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะ แล้วก็ นกก็มีความเสี่ยงเหมือนกันว่าจะมีงูมีตัวอะไร จะมากินลูกนกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือตอนแรกนะคะ นกจากอีกรังหนึ่งนะคะ ที่โตพอจะบินได้แล้ว พ่อแม่นกก็จะพามา ฝึกบินและฝึกหาอาหารนะคะ ก็จะส่งเสียงกันเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าว ถ้าเกิดว่า ไปที่ใดและไปเจอนกที่กำลังส่งเสียงเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าว ถ้าเราไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้เราก็อาจจะสงสัยว่านกร้องอะไรกัน แต่อันที่จริงนั่นคือนกกำลังฝึก ลูกให้บินและหาเหยื่อนะคะ หาอาหาร อาหารก็จะเป็นพวกมด พวกปลวก พวกแมลงตัวเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตามพุ่มไม้ อยู่ตามพื้นดิน ส่วนนกรังนี้ก็เริ่มออกปีก เยอะ แล้วก็ลืมตาแล้วนะคะ อีกหน่อยแม่นกพ่อนกก็คงจะพาไปบินแล้วค่ะ อันนี้คือภาพตอนแรกนะคะ ตอนที่ ลูกนก รังนี้ซึ่งมี2ฟองนะคะ ยังไม่ลืมตา ตอนนี้ทราบสาเหตุแล้วนะคะว่า ทำไมนกถึงหายไป1ตัว นั่นก็เป็นเพราะว่า ตัวที่เล็กและอาจจะอ่อนแอกว่า ถูกนก อาจจะเป็นนกตัวผู้หรือว่า ฟักออกมาก่อนตัวใหญ่ ด้วยความที่เขามองไม่เห็นนะคะ เขาก็อาจจะเหยียบกันจนตาย เลยทำให้นกรังนี้เหลือหนึ่งตัว ส่วนอันนี้ก็คือนกเขานะคะ นกเขาคู่ ซึ่งนกเขาคู่นี้เขาก็เลี้ยงลูกอยู่เหมือนกันนะคะ และตรงนี้ก็คือทุ่งกว้าง แถวลาดกระบัง ในช่วงตอนเย็นๆ นกมากมายนะคะ นับพันพันตัว หลังจากที่เขา ตื่นออกไปหาอาหารไปกินไปบินไปเล่น พบปะสังสรรค์กันทั้งวันแล้วพอตกเย็นฝูงนก ก็จะเริ่มบินมา กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงใหญ่ แล้วแต่ละตัวก็จะเริ่มจับจอง หาที่นอนของตัวเองนะคะ อันนี้จับภาพได้ไม่ชัดเท่าไหร่ ที่ ส่วนนี้ก็คือกลุ่มนก ที่ตอนสายๆ จะมาจับเกาะกลุ่มกัน เพื่อจับจ้องมองหาอาหารนะคะ ก็เป็นภาพที่น่าดูนะคะ ว่างๆก็ เหมาะกับการที่จะ ไปนั่งดูนั่งชมนะคะ เป็นวิวที่ เป็นธรรมชาติสวยงามน่าชมจริงๆนะคะ แถวลาดกระบัง แถวที่เป็นทุ่งป่าโล่งกว้างนะคะ ตอนเย็นๆจะมีกลุ่มนก นับร้อยนับพันพันตัวบินมา มีลมพัดมาหวิวๆเหมือนฝนจะตก ส่วนนี้ก็คือ กลุ่มนก กระจิบนกกระจอกตัวเล็กๆนะคะ ที่เขามาสร้างรัง บนยอดไม้ ซึ่งถ้าต้นไหนที่เขาไปทำรังอยู่ เขาก็จะไปทำกันเป็นกลุ่ม เยอะเต็มยอดไม้เลยนะคะ บางต้นก็มี 20-30 รังนะคะ เป็น 50 รังก็มี ก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ และนี่ก็คือ ชุมชนริมคลอง สองฝากฝั่งคลอง อันนี้ก็คือริมคลอง ย่านหัวตะเข้นะคะ ตลาดหัวตะเข้ลาดกระบัง ถ้าไปแถวนั้นก็ยังจะเห็น วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะคะ การหาปลาแบบดั้งเดิม ก็คือการยกยอ บางที่ก็อาจจะมียอใหญ่ๆที่ตั้งไว้ริมฝั่ง เพื่อที่จะยกยอจับปลานะคะ ส่วน ย่านหัวตะเข้นี้ ตลอดสองฝั่งคลองยาวไป ก็จะมี คนหาปลาอยู่เป็นจุดๆนะคะ ก็จะพายเรือ ไปเรื่อยๆ หรือว่าจอดเรือไว้กลางลำคลอง แล้วก็ยกยอหาปลา ดูแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามและหาดูได้ยากนะคะ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้หัวตะเข้หรือว่า ไปย่านหัวตะเข้ก็ลองไป แวะดูแวะชมนะคะ ส่วนนี้ก็คือนกยุง ที่เลี้ยงไว้ในอ่างบัว ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์เยอะมากนะคะ ขยายพันธุ์เร็วมาก ก็เพื่อให้เป็นธรรมชาติก็จะมีทั้งบัวมีทั้งจอกทั้งแหน บางครั้งก็มีตะไคร่น้ำนะคะ บางอ่าง ก็เป็นสิ่งสวยงามนะคะ ที่น่าดูน่าชม และนี่ก็คือการหาปลาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่ง อันนี้ไม่ได้ยกยอแต่ว่าเป็นการหาปลาแบบ วิถีดั้งเดิมนะคะ แบบวิถีของชาวบ้านแบบดั้งเดิม ก็คือดักตะข่าย ก็จะ พายเรือ วางตะข่ายไว้รอบๆนะคะ เสร็จแล้ว คนหาปลาก็จะพายเรือวนไป รอบๆตะข่าย แล้วก็ใช้ไม้ตีน้ำ กวนน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้ปลานั้นแตกตื่นแล้วก็วิ่งไปติดตะข่าย ปลานี้ก็ จับได้ก็ไม่ใช่เอาทุกตัวนะคะ ก็จะมีเลือกเอาเป็นพวกปลาสลิดปลากระดี ส่วนปลาที่ไม่เอาก็จะเป็นปลาบู่นะคะ ในคลองนี้ คลองนี้ก็เป็นคลองที่ ยาวมาจาก ย่านหัวตะเข้นะคะ ในลำคลองนี้จะมีปลาบู่เยอะมาก พอจับได้ปลาสลิดปลากระดีก็จะโยนเข้าไปในเรือนะคะ ส่วนติดปลาบู่ คนหาปลาก็จะโยนลงน้ำ บางทีโยนลงน้ำเดี๋ยวก็จะไปติดตะข่ายใหม่ เขาก็จะโยนขึ้นแถวริมริมน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปลาก็จะค่อยๆดิ้นลงไปในน้ำเอง อันนี้ปลาก็ไม่ได้ตายนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำ มีโคลนเย็นๆเฉอะแฉะอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดิ้น